ถ้าเกิดเราเริ่มเล่นเนี่ยค่ะ เราจะกังวลคนอื่น เราจะกลัวคนอื่น เราจะกลัวเราไปชนคนอื่น เราจะกลัวคนอื่นมาชนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแมวอยากจะบอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วการชนกันในกีฬาสกีเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก คนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ เราจะต้องเริ่มวอร์มร่างกายก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเล่นในลายที่เป็นสีฟ้าก่อนนะคะ ก็คือ blue line นะคะ แล้วก็เวลาสวมใส่นะคะ กางเกงสกีมันจะมี2ชั้นนะคะ เราต้องเอาอีตัวยืดเนี้ยคลุมไว้อย่างนี้ปั๊บ เพื่อไม่ให้หิมะเข้าข้างในอะนะคะสมมติว่าแมวล้มนะโอ๊ย โอ้โห I'm pain สมมติว่าเราล้มนะคะ อันดับแรกเลยคือต้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ที่สวยงามที่สุดเลย เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าที่ไหนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นการมาบอกทริปสกีนะคะ หรือว่าไม่ได้เรียกว่าเป็นการสอนเนาะ เรียกว่ามาเผยแพร่เคล็ดลับนะคะที่อาดี้เนี่ยเขาเป็นอาจารย์สอนแมวเล่นสกีอีกทีนึงนะ แมวไม่เคยไป ski school เลย แต่ว่าเล่นเป็นเพราะว่าสามีสอนนี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ say good morning for everybody นะคะ และ welcome everybody to
Hoch Ybrig.
Hoch Ybrig วู้ฮู้สวยงาม สวัสดีตอนเช้าทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะแมวกับอาร์ดี้มาเล่นสกีที่เมืองโฮกอีบริกนะคะโฮกแปลว่าสูงค่ะอีบริกเป็นชื่อภูเขานะคะ ก็แปลว่าอีบริกที่อยู่สูงนั่นเองโฮกอีบริกค่ะ เราเล่นเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะคะลานนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวแมวจะพาทุกคนไปที่นู่นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนู้นค่ะ station นู้นนะคะ แล้วก็อีก station หนึ่งก็คือ station นู้นนะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่นั่นนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ติดลบนะคะ อยู่ที่ 3 องศาเท่านั้น ดังนั้น let's we go ตอนนี้นะคะเราก็วอร์มร่างกายกันไปแล้วนะคะ ประมาณ 5-6 รอบนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ เราจะต้องเริ่มวอร์มร่างกายก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเล่นในลายที่เป็นสีฟ้าก่อนนะคะ ก็คือ blue line นะคะ เพื่อที่จะให้ขาเราเนี่ย มีพลัง แล้วก็เราถึงจะข้ามไปเล่น red line ที่มันไม่ยากมากนะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวแมวจะขอวอร์มร่างกายอีกสัก 2-3 รอบ แล้วเดี๋ยวจะมาบอก trick ในการเล่น สกีนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกเนาะสำหรับ basic นะคะ ครั้งนี้ก็ยังจะเป็นสำหรับ basic อยู่นะคะ แต่ว่า เราจะ สอนเทคนิคเพิ่มเติมค่ะ อุ้ยลมพัดแรงแล้วอะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ จุ๊บๆ <laughs> ตอนนี้นะคะแมวก็อยู่กับสกีนะคะ แล้วก็ equipment นะคะ ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายคร่าวๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหมวกกับแว่นตากันแดดนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ ไม่มีใครที่เล่นสกีโดยที่ไม่มีหมวกกันน็อกนะ ต้องมีหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็แว่นตาสำหรับหิมะตกหนักๆ หรือว่า มีแสงแดดที่จ้าๆนะคะ เพราะว่าตาเราเนี่ยจะพร่ามัวไปหมดเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่แว่นตากันแดดเนี่ยเราจะไม่เห็นทางเลยนะคะ เพราะว่าตาเราสามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าไงคะแบบมันเหมือนวิ่งไปอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นสีฟ้า ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเราก็จำไม่ได้ อันต่อไปนะคะก็คือถุงมือนะคะ ถุงมือนี่คือจำเป็นต้องมีเลยนะคะ เพราะว่าถุงมือเนี่ยจะช่วยให้เราอุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วต้องเป็นถุงมือที่กันน้ำนะคะ ถุงมือกันน้ำแล้วก็เก็บความอุ่นให้กับมือเรานะคะ ต่อไปก็คือแจ็คเก็ตค่ะ แจ็คเก็ตนะคะ แม้ว่าใส่ข้างในนะคะ เป็นเสื้อยืด1ตัวนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ข้างในเป็นพูโลเวอร์อีก1ตัวนะคะ แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะ จริงๆแล้วจะมีแจ็คเก็ตที่หนากว่านี้ ที่จะเป็นแจ็คเก็ตแบบทุกๆครั้งอะค่ะที่แมวเล่นนะคะ อันนั้นจะเป็นแจ็คเก็ตที่หนา เพราะว่าอากาศมันหนาว แต่ว่าวันนี้อากาศมันไม่หนาว คือมันก็หนาวค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่หนาวเลย ก็คือหนาวแต่ว่าเป็นอากาศที่บวกก็คือ0ถึง5องศาอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นคือมันก็หนาวแต่ว่าเวลาเราเล่นนะคะเวลาเราออกกำลังกายเราก็จะอบอุ่นร่างกายใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีก็จะเหงื่อแตกด้วย ดังนั้นคือแมวก็เลยเอาเป็นแจ็คเก็ตตัวบางมานะคะ ต่อไปก็เป็นกางเกงค่ะ กางเกงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกางเกงสำหรับสกีนะคะ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีแบบที่ มีล็อก มีกระดุมนะคะ แล้วก็มีซิป ทั้งเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ทั้งกางเกงนะคะ จะต้องเป็นของสกีเท่านั้นนะ จะใส่ยีนส์ใส่แบบเสื้อกันหนาวมาเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าเสื้อกันหนาวหรือว่ากางเกงอย่างอื่นนะมันอาจจะไม่ได้กันน้ำนะคะ ก็ต้องเป็นแบบกันน้ำนะ แล้วก็กันหิมะด้วย ต่อไปนะคะ ก็เป็นรองเท้าสกีนะคะ รองเท้าสกีเนี่ยคือ รองเท้าก็จะมาคู่กับถุงเท้าใช่ไหมคะ ถุงเท้าจะต้องเป็นถุงเท้ายาวนะคะสำหรับ เอาออกก่อน ถุงเท้าต้องเป็นถุงเท้ายาวนะคะสำหรับคนเล่นสกีนะคะ เนี่ยนะคะ แมวก็จะใส่ Heattech ข้างในนะคะ แล้วก็เป็นถุงเท้ายาวแบบนี้นะคะ คลุมไว้นะคะ แล้วก็นี่เป็นรองเท้าสกีนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตอนใส่เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครเล่นโรลเลอร์เบลดเป็นนะคะ ก็จะรู้เนาะว่าต้องทำยังไงเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่พูดถึง แล้วก็เวลาสวมใส่นะคะ กางเกงสกีมันจะมี2ชั้นนะคะ เราต้องเอาอีตัวยืดเนี้ยคลุมไว้อย่างนี้ปั๊บ เพื่อไม่ให้สกีไม่ให้หิมะเข้าข้างในอะนะคะ แล้วก็เอากางเกงข้างนอกคลุมปุ๊บ อย่างนี้ ง่ายๆค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับขั้นตอนทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวสกีนะคะ สกีกับตัวล็อกนะคะ ตรงนี้จะเป็นไซส์ ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้ามาใกล้ๆนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นไซส์นะคะ ที่เป็นไซส์ของรองเท้าเรานะคะ รองเท้าสกีก็จะมีแบบว่าเบอร์ต่างๆ ซึ่งเราจะรู้ว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์อะไรนะคะ เราจะต้องไปให้ร้านเช่าสกีนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเล่นแบบมาเช่านะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นเนี่ย เราก็จะรู้ไซส์ว่าเราใส่รองเท้าไซส์อะไร อย่างแมวเนี่ย แมวใส่รองเท้าไซส์ประมาณ 39-40 ของแมวก็จะอยู่ที่ประมาณ 23 24 ต้องไปเลื่อนต้องไปปรับ อันนี้มันจะปรับได้นะ มันจะปรับได้ ปรับขึ้นปรับลงได้ค่ะ เข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามความยาวของรองเท้าเรานะคะ เราต้องมีไซส์ของรองเท้าเรานะคะ ดังนั้นคือ คนที่จะยืม ski ไปเล่นก็ยืมได้ แต่มันต้องปรับเข้าปรับออกไง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบทำงานในร้านสกีอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแนะนำเราได้นะคะ ซึ่งแมวซื้อเนี่ยเขาก็จะ fix มาให้เราเลย มีพนักงาน fix ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกนะคะ เวลาเราใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ให้ดูนะคะ อันดับต่อไปก็คือ pole นะคะ หรือว่าเป็น stick นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะ อันนี้ก็สำคัญเลย นี่อย่างนี้ อันนี้สำคัญค่ะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเหวี่ยง stick เหมือนที่แมวทำเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือเราอยู่บริเวณที่มันไม่มีใครเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเหวี่ยง มันอาจจะโดนคนข้างๆได้เป็นอันตรายนะคะ เวลาเราเล่นนะคะ มันจะมีห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในห่วงปั๊บ แล้วก็จับปึ้ง ใส่เข้าไปในห่วงปั๊บ แล้วก็จับปึ้ง เวลาเราเล่นนะคะ เวลาเราเล่นไปใช่ไหมคะ เราจะไม่มีการเหวี่ยงนี้นะ เหวี่ยงนี้นะ เวลาแมวเหวี่ยงมืออะแมวจะให้ไอเนี้ยมันสอนมันสานกันแบบนี้ ถ้าอย่างเงี้ยเหวี่ยงได้ ถ้าอย่างเงี้ยเราเหวี่ยงได้ เพราะว่ามันอยู่ในอาณาบริเวณแขนกับตัวเราช่วงตัวเราถูกไหมคะ หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไม เวลาเล่นกันเนี่ยมันไม่ชนหรอ อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าตอนที่เราเล่นไม่เป็นหรือว่าเราเคยเห็นในทีวีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเวลาเขาเล่นกันแล้วเขาไม่ชนกันหรออะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยคือลานสกีมันมีความกว้างมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น black line เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นลานสั้นๆ หมายความว่าความกว้างของลานนะ ไม่ใช่ความยาวนะคะ คือความกว้างมันอาจจะสั้น แต่ว่าถ้าเป็นblue line หรือว่า red line อย่างเงี้ยค่ะ ลานเนี่ยมันจะกว้าง ดังนั้นมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่เราจะชนกันนอกเสียจากว่าอ่ะแมวแชร์ประสบการณ์เลยก็แล้วกัน เพราะว่า เราเนี่ยเคยโดนชน ไม่ใช่ว่าเราไปชนเขานะ เราไปชนเขาเนี่ยยากมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาเรามาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราได้เร็ว แต่ว่าถ้าเกิดเขามาชนข้างหลังเนี่ย หรือว่าเขามาชนข้างๆเนี่ย แล้วเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถ control ได้ ตอนนั้นน่ะแมวเพิ่งเล่นได้ปีแรกค่ะ มาเล่นที่นี่แหละ I was accident here in Hockey Brick you remember?
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นที่แมวเล่นคือแมวมาทางตรงๆของแมวนี่แหละค่ะ มาช้าๆ ตอนนั้นเล่นปีแรกเลย แล้วก็มี เป็นฝรั่งเยอรมัน คือเขามาเล่นที่นี่ แล้วเขาก็แบบเล่นฟรีสไตล์ตามต้นไม้อะค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยทางของสกีนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยที่เขาปักเลนไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเล่นได้ อันนั้นก็คือเล่นได้ ถ้าเกิดว่าเขาปักไม้ไว้อย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นที่เขา groom แล้วนะคะ แต่ว่าบางคนน่ะคือเล่นฟรีสไตล์ฟรีสไตล์คือยังไงคือแบบอย่างเงี้ย ต้นไม้ แล้วก็ซิกแซกซิกแซกซิกแซกมาอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เวลาซิกแซกซิกแซกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาอ่ะก็แบบพุ่งออกจากต้นไม้มาแล้วมาชนแมวเลยนะ ตอนนั้นคือแมวกรี๊ดมากเลยกรี๊ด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 ยิ่งกว่า Swiss Sweet กรี๊ดกราด Yes, I was scream a lot.
ใช่ครับ
Yes, that time, and I almost cry. Do you remember that?
ใช่ครับ ใช่ครับ You shocked.
Yes, I was shocked because this is the first time I was being catch.
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเขาพุ่งมาเร็วมาก แล้วแมวคือไม้เนี่ยไม่หลุดเพราะว่าเราสูงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่สกีอะค่ะ คือหลุดสกีคือกระเด็นออกจากรองเท้าสกีเลย คือมันชนแรงอะแต่ว่าโชคดีที่ว่าหัวเราใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เรามีถุงมือเรามีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ไม่เจ็บมาก แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรเนาะ ดังนั้นนะคะแมวอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าเกิดเขาให้เล่นสกีเป็นทางอย่างเงี้ย เราเล่นเป็นทางแบบนี้นะคะ เราอย่าไปเล่นที่ฟรีสไตล์นะคะ มันอันตรายมาก ต่อไปนะคะก็เป็นการใส่สกีแล้วนะคะ การใส่สกีนะคะก็มาแบบนี้ค่ะ Come on.
ใช่ครับ
เราจะต้องวางสกีให้มันเป็นแนวขนานนะคะ คืออันนี้คือความสูงของภูเขาขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันสูงขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะไม่วางสกีให้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเราก็จะไหลไปข้างหลังไงคะ เราก็จะไหลไปข้างหลัง ดังนั้นเราจะวางสกีเนี่ยขนานกับความสูงของภูเขาค่ะ แล้วเราก็จะใส่แบบนี้ นี้นะคะ
ครับ ตาม
เรียบร้อยค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่ใส่ก่อนจะต้องเป็นข้างที่อยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะยันไว้ได้ไหมคะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะไหลเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายันอย่างเงี้ยค่ะ เราตะแคงมันอย่างเงี้ยค่ะ ตะแคงสกีอย่างเงี้ยค่ะ สกีเราจะหยุดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหยุดเห็นไหมคะ ต่อไปก็เป็นข้างนี้ใช่ไหมคะ ขาต้องงอนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ข้างหน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ข้างหลัง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวแมวเนี่ยจะขนานกับทางสูง ถ้าเราไปอย่างเงี้ย เราจะไหลลงข้างหลัง หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเอาข้างหน้าพุ่งไปอย่างเงี้ย เราจะไหลไปข้างหน้า ดังนั้นเราไม่ควรที่จะให้สกีเนี่ยมันอยู่แนวดิ่งกับภูเขานะคะ มันต้องเป็นแนวขวางภูเขานะ มันต้องเป็นขวางภูเขา หลักการเดียวกันค่ะกับการเบรกเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเบรกนะคะ เราก็จะต้องให้ตัวเราเนี่ยขนานกับแนวดิ่งของภูเขาค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราวางสกีตามแนวดิ่งของภูเขาเนี่ย เราก็พุ่งไง เราก็พุ่งเลย <laughs> พุ่งแบบ ทีเนี้ยเดี๋ยวมาจะลองให้ดูนะคะ For example เห็นไหมคะ ถ้าเราขนานกับภูเขา ถ้าเราขนานกับภูเขานะคะ เราก็จะไม่มีทางพุ่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าแมวหันหน้า หันเจ้าเนี่ย พุ่งไปทางเนี้ย มันก็จะพุ่งลงเขาไปเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่เพิ่งหัดเล่นนะคะ เราจะต้องทำเป็นcomposition นี้นะคะ ก็คือเป็นพิซซ่าเนาะมาเรียกว่าพิซซ่าก็แล้วกันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เพื่ออะไรคะ เพราะว่าเวลาเราเบรกอะค่ะท่านผู้ชม อย่างเงี้ยอึ๊บ เราเบรกอะค่ะ เราใช้เท้าทั้งสองอันเบรกออกไป เบรก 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 ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันไปเร็วๆใช่ไหมคะ เราก็ยืน ถ้าเรายืนนะคะมันจะไปเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงอขาอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ งอขาอย่างเงี้ยนิดนึง มันจะเบรกเห็นไหมคะ อ่ะถ้าสมมติแมวไม่งอขานะอ่ะสมมติแมวไม่งอขาแมวไม่งอขาแมวก็จะไปอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ถ้าเรางอขาปุ๊บ แล้วก็เราก็ถีบ ถีบมันออกจากกัน ถีบมันออกจากกัน มันจะเบรกค่ะ อ่ะ ทีนี้ขาตรงไป เบรก เห็นไหมคะ ถีบออกจากกันค่ะ เพียงแค่ว่าเราถีบออกจากกัน เราก็จะเบรกได้แล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นฝึกเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า ครูแมวนะคะ ขอแบบปราบดาตัวเองได้ไหมเป็นครูแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ครูหรอก เดี๋ยว next time นะคะ แมวจะมาสอนวิธีการเลี้ยวค่ะ เลี้ยวยังไง เพราะว่าบางคนน่ะคือสามารถไถลไปได้ละ แต่ว่ายังเลี้ยวไม่เป็นนะคะ เลี้ยวมันก็มีเทคนิคนะ คือแมวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแมวเอาเทคนิคส่วนตัวเลยค่ะมาบอก เพราะว่าแมวเนี่ยไม่ได้เคยไปเรียนโรงเรียนสอนสกีนะคะ แต่ว่าอาดี้เนี่ยเขาเคยไปเรียนโรงเรียนสอนสกีมาก่อน ทุกคนคะแมวอยากจะบอกแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วว่าเราอ่ะไม่ได้เกิดมาในประเทศที่มันมีหิมะ แมวเองเนี่ยก็มาเริ่มเล่นสกีตอน 28 29อ่ะครั้งแรกคือที่ญี่ปุ่นอันนั้นนะคือเล่นไม่เก่งเลย เพราะว่า เราเริ่มเล่นสโนว์บอร์ดแล้วก็สโนว์บอร์ดเนี่ยคือมันยากมาก ไม่พูดถึงสโนว์บอร์ดเนาะเพราะว่าแมวเองก็เล่นสโนว์บอร์ดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าสกีเนี่ยแมวพอเล่นได้เอาตัวรอดไม่ล้มแมวอยากจะบอกว่าอยากจะส่งกำลังใจทุกๆคนว่าเราเนี่ยมาเล่นสกีตอนเรา 20 กว่า 30 มันไม่แปลกเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะ ที่เราจะแบบมาหัดเล่นเหมือนกับเด็กๆ คนสวิสเนี่ยคือเขาเกิดมาเนี่ยเขาเกิดมากับหน้าหนาว แล้วที่โรงเรียนของเขาอะค่ะ ก็มี ski club หรือว่าเขาต้องไปโรงเรียน เขาต้องไปคลับกับสกีของเขากับโรงเรียนของเขากับครูกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคือนะคะ เราอ่ะไม่ต้องอายไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหัดเล่นนะคะ เราเล่นไปเลยท่ามันอาจจะไม่สวย เราไม่ต้องเน้นท่า เราเน้นแค่ว่า safety first ปลอดภัยไว้ก่อน ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ล้มไว้ก่อน ทำยังไงก็ได้ให้เรา ไปได้โดยที่ไม่ชนใคร แล้วก็พยายาม control ไม่ให้ใครมาชนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นนะคะแม้อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ คือไม่ต้องกลัว เพราะว่าสกีเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มันไม่น่ากลัวเลย แล้วก็ถ้าเราเล่นได้นะคะ เราจะ feel แบบฟรีเราจะ feel แบบว่า แมวเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลนะ แมวก็ว่ายน้ำเป็น แล้วก็เคยเป็นนักกีฬาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบเต้น แมวเนี่ยพูดได้เลยว่ากิจกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วก็กีฬาทั้งหมดทั้งมวลที่แมวเป็นนะคะ สกีเนี่ยเป็น the best เป็น my favorite sport ตอนนี้แมวชอบสกีมาก แล้วก็แมวก็รักสกีมากๆค่ะ โอเคนะคะ ขอส่งกำลังใจนะคะ ใครที่เล่นไม่เป็นนะคะ หรือใครที่มีคำถามนะคะ leave your question here below and I will answer everyone โอเคค่ะ ตอนนี้เราไปเล่นสกีกันค่ะ Let's we go more for skiing.
เดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แมวจะมาบอกนะคะว่าเวลาเราล้มเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะสมมติว่าแมวล้มนะโอ๊ย โอ้โห I'm pain สมมติว่าเราล้มนะคะ อันดับแรกเลยคือต้องตั้งสตินะคะต้องตั้งสติเลยนะแล้วเราก็จะใช้สติ๊ก ประกบกันถอดออกแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าล้มที่ชันน่ะ ลุกง่ายกว่าล้มที่ราบค่ะ อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลย รวบสติ๊กนะคะเป็นอันเดียวกันนะคะ มือด้านหนึ่งจับอย่างนี้นะคะอีกด้านหนึ่งจับตรงนี้นะคะจับอย่างนี้นะคะจับมาสุดอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เอาเนี้ยแทงไปข้างข้างตัวเราอย่างนี้อย่าไปแทงไกลนะแทงใกล้ๆนะคะแล้วก็ ski เนี่ยจะต้องวางขวางกับทางสูงนะคะต้องขวางนะอย่าแบบวางแบบเป็นแนวดิ่งเดียวกันไม่ได้นะคะจับอย่างนี้นะคะแล้วก็ปักปุ๊บแล้วก็ลุก อย่างนี้ค่ะแล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราล้มล่ะถ้าเกิดว่าเราล้มไปอย่างนี้ ปุ๊บอย่างเงี้ย เราจะลุกยังไงคะ มันคนละทางเลยใช่ไหม ก็ลุกขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะปุ๊บ ตั้งสติเหมือนเดิมค่ะตั้งสติก่อนปุ๊บทำไงดีวะ ขาข้างนี้ลุกไม่ได้แน่นอนเพราะว่าขาข้างขวาเนี่ยเกี่ยวอยู่ใช่ไหมคะเราก็ต้องเอา ไม้เนี่ยรวบไปในทางเดียวกันก่อนนะคะแล้วก็เอามือเนี่ย ดันแล้วก็ยกขาข้างที่อยู่ข้างบนนะคะซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะยกมาประกอบอย่างนี้ เห็นไหมคะทีนี้เราก็จะยืนได้ละนะคะให้มันเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จปั๊บ เราก็เหมือนเดิมค่ะ รวบไม้นะคะ ถือตรงแฮนด์ถือนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือรวบอย่างนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็ปักลงไปปึ๊บ แล้วก็ ดันตัวเองขึ้นมาอึ๊บ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเคล็ดลับสำหรับส่วนตัวแมวเลยนะคือ ถ้าเกิดเราเริ่มเล่นเนี่ยค่ะ เราจะกังวลคนอื่นเราจะกลัวคนอื่นเราจะกลัวเราไปชนคนอื่นเราจะกลัวคนอื่นมาชนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแมวอยากจะบอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วการชนกันในกีฬาสกีเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากยากจริงๆต้องเป็นคนที่แบบเล่นไม่เป็นกับเล่นไม่เป็นแล้วมาชนกันอันนี้เป็นไปได้ถ้าเกิดคนที่เล่นพอเป็นแล้วทรงตัวได้เลี้ยวได้เบรกได้เนี่ยเขาจะไม่มีทางมาชนเราเลยค่ะดังนั้นคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเบรกได้เราสามารถ curve ได้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะมาชนเราหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่เก่งเนี่ยแล้วเราไปตรงๆอย่างเดียวอย่างเงี้ยคนที่เขาเล่นเป็นพอเป็นนะคะไม่ต้องแบบโปรมากแต่คือพอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าหลีกเราไปเองเขามาพวกเขาจะหลีกเราไปอย่างนี้หลีกเราไปอย่างนี้อย่างเงี้ยคือเขาจะแบบว่าไม่มีทางชนเราเลยค่ะแล้วเวลาเราเจอคนเยอะๆทำยังไงนั้นหรอไม่ต้องตื่นเต้นแน่นอนทุกคนคือกลัวอยู่แล้วแมวเองก็เหมือนกันถ้าสมมติคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สิ่งแรกนะคะคือหยุด หยุดก่อนเลยค่ะหยุดปึ๊กแล้วเราก็รอให้คนที่แบบมันแน่นๆบริเวณนั้นเนี่ยมันไปกันก่อนเมื่อกี้ตรงนี้มีคนเต็มเลยนะคะมีเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็มีครอบครัวด้วยนะคะเหมือนเขาก็เบรกกันเพราะว่าถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะลึกมากดังนั้นตรงนี้เหมือนทุกคนก็จะมาเบรกกันแมวเองเนี่ยพอเห็นคนเยอะๆปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเบรกแล้วก็ต้อง พักสักแป๊บหนึ่งปุ๊บนับในใจโอเค1 ถึง 10แล้วก็ถ้ายังไม่ไปกันอีกก็นับไปเลยค่ะ11 ถึง 20อะไรเงี้ยช้าๆ relax ski มันเป็นกีฬา relax นะคะเราไม่ต้องไปเร็วเราไปช้าเราก็มีความสุขได้แล้วก็ happy แล้วก็ relax กับการไปเรื่อยๆนะคะตามลายหิมะไปเรื่อยๆชมวิวทิวทัศน์เบรกข้างทางว่างอะไรบ้างไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วแล้วไม่จำเป็นต้องแบบพุ่งตรงค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่ใครนะคะที่แบบว่าเริ่มเล่นนะคะก็อยากจะให้แบบมีกำลังใจนะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่มีคำถามนะคะก็สามารถ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวแมวจะมาตอบนะคะแล้วก็คราวหน้าเนี่ย สำหรับสกีนะคะจะพา ไปเล่นที่ไหนนะคะแล้วก็จะมีเคล็ดลับอะไรเนี่ยเดี๋ยวแมวจะมาบอกกันนะคะครั้งต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะทำสกีสำหรับคนที่แบบเล่น beginner พอได้ละแล้วเราก็จะเริ่มมา curve เราก็จะเริ่มมาใส่ความเร็วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเดี๋ยวแม่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่ไม่เคยไปโรงเรียน จริงๆแล้วต้องไปโรงเรียนนะ ถ้าคนที่แบบว่าอยากจะแบบว่าเล่นแบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปโรงเรียนด้วยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะเล่นทุกกีฬาเลยนะคะโดยเฉพาะสกีเป็นกีฬาที่เร็วเนาะอยากจะให้เล่นแบบปลอดภัยนะคะอย่างตัวอย่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตรงเส้นทางตรงนี้อันนี้คือเล่นได้นะคะอันนี้คือเล่นได้นะคะสกีไม่ใช่ว่าเล่นได้ทุกที่นะคะท่านผู้ชมค่ะคือตรงนี้เล่นได้แต่ว่าถ้าเป็นตรงนี้ค่ะตรงนี้เล่นไม่ได้ แต่ก็จะเห็นรอยใช่ไหมคะ ว่ามีคนเล่นสกีใช่ไหมคะ จริงๆ ตรงนี้คือเป็นฟรีสไตล์นะคะ ถ้าเกิด accident ทุกคนคะจำไว้เลยนะคะ ถ้าเกิด accident นะคะ ถ้าเรามาวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย เราจะมี insurance เนาะจะมีประกันภัยการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เขาไม่รับจ่ายนะคะ เพราะว่าเราทำผิดกฎ แล้วก็คนที่อยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีประกันสุขภาพอย่างเงี้ย แล้วเราไปเล่นสกีในทางที่มันเป็นฟรีสไตล์แล้วเราเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ออกค่ารักษาพยาบาลให้เรา หมายความว่าเราต้องออกเองนั่นเองค่ะ ดังนั้นอย่าไปเล่นเก่งขนาดไหนก็อย่าไป แมวก็ไม่ไปนะ แมวกลัว แมวกลัวมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ let's we go more Subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาเม้ามอยกันอีกนะคะ ใครอยากรู้เทคนิคไหนนะ บอกกันมานะ So here is quite key, but I go slowly, okay? สำหรับวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดแมวกับอาร์ดี้นะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คราวหน้าเนี่ย เราจะเอาเคล็ดลับในการเล่นสกีมาฝากทุกๆคนค่ะ อยากจะให้ทุกคนที่ไม่เคยลองนะคะ ลองเล่นดูนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังเล่นอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมนะคะมีคำถามทิ้งไว้ได้เลยรัวๆ เดี๋ยวจะมาตอบค่ะ แล้วก็ EP หน้าเกี่ยวกับสกีนะคะ เดี๋ยวจะมาทำQ&A นะคะ ความจริงนะคะ facts about ski ว่า มันเป็นยังไง หลาย ๆ คนคือไม่รู้เลยจริง ๆ ไงว่าเออมันเป็นยังไง แล้วแมวอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยสกีมันมีทางของมันด้วยเหรอ มันมีกี่สีมันมีกี่แบบ แล้วเล่นเนี่ยต้องเล่นได้แบบไหน คนที่เล่นเก่งแล้วขึ้นไปข้างบนได้ไหม เราจะมีวิธีสังเกตยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่า มีหลาย ๆ คนสอบถามเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องจากลากันไปแล้วค่ะ Time to say goodbye ค่ะ See you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย